สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนากะสิออกเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2564 เลขเด่น เด่น 2 5 8 เด่น 2 5 8 เนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้ เด่นสุดก็คือ 8 เนาะค่ะ เด่นสุดคือ 8 สองตัวบนล่างก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหางเนาะค่ะ สองตัวบนล่างก็สิมี 84 73 62 51 67 63 27 23 นี่แหละค่ะ คือลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ เลขตัวเด่นตัวเล่นของเพิ่นก็สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ ก็สิมี 23 62 27 84 67 สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ ตัวเพิ่นให้เล่นมื้อนี้ พี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน เอฟซีใหม่เอฟซีเก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ ตัวเด่น ตัวเน้นของเพิ่นก็สิมีอยู่สามคู่สามหางเนาะค่ะ เลขสามตัวก็สิมี 784 473 684 384 873 284 นี่แหละค่ะ สิมีอยู่หกคู่หกหาง ตัวเล่นตัวเต็งโต๊ดของเพิ่นก็สิมี 284 873 384 นี่แหละค่ะ ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังในหน้าที่การงานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ถูกหวยลาวมื้อนี้กันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอฟซีเฮา ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ